อย่างที่เรารู้กันว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมาแรงขนาดไหน แล้วถ้าเป็นหุ้นที่ปรึกษาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ได้รับอานิสงส์จาก Virtual Bank เต็มๆล่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องหุ้นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์และการจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยี BBIK หรือบมจ. Bluebikgroup ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กับนัตตี้และ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดกับหุ้น BBIK หรือบมจ. บลูบิคกรุ๊ปผู้ประกอบธุรกิจที่ปรึกษาด้าน Digital Transformation แบบครบวงจร คาดรับประโยชน์จาก Virtual Bank ที่มีโอกาสคว้างานใหม่ๆ ที่จะส่งต่อการเติบโตของ BBIK อย่างมีนัยสำคัญ รวมถึงงานใหม่จากภาครัฐ ที่จะมีงานพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีของภาครัฐ ที่รับอานิสงส์การเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐขณะที่มองว่าการฟื้นตัวขึ้นของผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลังนี้ที่โดดเด่น โดยเฉพาะในช่วง Q4 ที่คาดว่าจะมีการรับรู้รายได้จาก backlog เข้ามาจำนวนมาก อีกทั้งยังเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ได้รับอานิสงส์จากดอกเบี้ยขาลง ประกอบกับราคาหุ้นยังอยู่โซนล่าง หลังจากรับรู้ปัจจัยลบ หลังผลงานครึ่งปีแรกชะลอตัว ทำให้ยังมี upside งานนี้โบรกรวมใจชี้เป้าซื้อ โดยมีราคาเป้าหมายสูงสุดที่ 48 บาท 50 สตางค์ค่ะ มาดูความคิดเห็นของแต่ละโบรกกันค่ะ เริ่มต้นที่บทวิเคราะห์ของบล.เมย์แบงก์ประเทศไทยค่ะ เขามองว่า BBIK มีการกลับมาฟื้นตัวโดดเด่นขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง และส่วนใหญ่เป็นงานที่มีอัตรากำไรขั้นต้นในระดับที่สูง ส่งผลเป็นปัจจัยหนุนต่อผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลัง คาดเติบโตมากกว่าครึ่งปีแรก แถมมีโอกาสคว้างานใหม่เข้ามาเสริม backlog เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะงานจาก Virtual Bank ที่จะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนอย่างมีนัยสำคัญให้กับธุรกิจของ BBIK อีกทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงและพัฒนาด้านเทคโนโลยีของหน่วยงานภาครัฐที่ทยอยออกมาและภาคเอกชน จึงมีคำแนะนำซื้อค่ะ และทางฝั่งนักวิเคราะห์จากบล.บัวหลวงนะคะ ที่เขามองภาพรวมครึ่งปีหลัง เริ่มเห็นทิศทางผลการดำเนินงานกลับมาฟื้นตัวขึ้น จากการทยอยรับรู้รายได้จากงานในมือมากขึ้น โดยเฉพาะ Q4 ที่คาดว่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปี ครึ่งปีหลังค่ะ ยังมีโอกาสได้รับงานใหม่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะงานด้านการพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีของหน่วยงานภาครัฐ ที่ได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐ ประกอบกับทิศทางของดอกเบี้ยขาลงส่งผลบวกต่อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ราคาหุ้นอยู่ในโซนล่าง จึงทำให้หุ้น BBIK เป็นหุ้นที่โดดเด่นน่าจับตาค่ะ ปิดกันที่นักวิเคราะห์จากบล.หยวนต้าประเทศไทยค่ะ ที่เขาคาดการณ์ว่า BBIK จะเห็นการฟื้นตัวจากการทยอยรับรู้รายได้ของงานในมือ ที่เริ่มรับรู้รายได้ส่วนใหญ่ในครึ่งปีหลังกว่า 500 ล้านบาท จาก backlog ที่มีอยู่ในครึ่งปีแรกกว่า 900 ล้านบาท ถือเป็นระดับ backlog ที่สูงที่สุดของ BBIK แถมยังมีโอกาสได้รับงานใหม่เข้ามาเพิ่ม อีกทั้ง BBIK ก็มีความเชี่ยวชาญ และได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆในประเทศเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐที่เพิ่งได้รับงานมาทำให้ยังมีโอกาสได้อานิสงส์รับงานด้านการพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีของหน่วยงานภาครัฐเพิ่มขึ้น และคลิปหน้า Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดจะพาคุณไปพบกับหุ้นตัวไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ